บทที่ 11 วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุด พระบัวเหียวมองตามรถเก๋งคันงามที่กำลังเคลื่อนตัวช้าๆออกจากลานวัด มุ่งสู่ถนนสายเอเชีย โดยมีผ่องพันธ์ทำหน้าที่เป็นคนขับ จ้องตาไม่กระพริบเชียวนะ เสียงพระอุปัชฌาย์ค่อนขอด โธ่หลวงพ่อก็ผมสงสารเขานี่ครับ คนเป็นศิษย์ว่า อ๋อ สงสารเลยมองตามตาละห้อยเลย ไม่สงสารได้ไงล่ะครับหลวงพ่อผู้หญิงหน้าตาสวยรวยความรู้แต่ต้องมามีเวรมีกรรม พระใหม่พูดจากใจจริง เธอเลือกสงสารแต่คนสวยๆงั้นหรือ ท่านพระครูไม่วายยั่ว ก็ไม่เชิงหรอกครับ หรือว่าหลวงพ่อไม่สงสารเขา ทำไมจะไม่สงสาร ก็ที่ฉันยอมตรากตรำทำงานจนลืมกินลืมนอนอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะความสงสารหรอกหรือ เธอจำไว้นะบัวเหียว ว่าทั้งคนทั้งสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนน่าสงสารด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเขามีทุกข์และเราพอจะช่วยได้ก็ต้องช่วยไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน จะสวยหรือไม่สวยก็ตามเข้าใจหรือยัง หมายความว่า เราต้องเป็นกัลยาณมิตรสำหรับทุกคนใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ต้องอย่างนี้ถึงจะเป็นศากยบุตรพุทธโอรสขนานแท้ เธอรู้ไหมเสด็จพ่อของพวกเราทรงเรียกพระองค์เองว่าเป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์อย่างเสมอหน้ากัน มิได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่ประการใด หลวงพ่อครับที่ผมสงสารสองพี่น้องนั่นไม่ได้แปลว่าผมเลือกที่รักมักที่ชังอะไรเพียงแต่ผมคิดว่าคนที่มีบุญแล้วไม่น่าจะต้องมีกรรม พระบัวเหี่ยวชี้แจง นั่นเพราะเธอยังไม่เข้าใจความหมายของกรรมอย่างถ่องแท้ ฟังให้ดีฉันจะอธิบายให้ฟัง คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาเป็นพื้นฐาน ถ้าเจตนาดีกรรมนั้นก็เป็นกรรมดี ถ้าเจตนาชั่วกรรมนั้นก็เป็นกรรมชั่ว ดังนั้นกรรมจึงมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วแต่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกรรมไปในทางลบ คือไปเข้าใจว่าคือบาปหรือความชั่ว และที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็หมายความว่า ใครทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว เพราะกรรมย่อมเกิดจากผู้กระทำเหมือนสนิมเหล็กเกิดจากเหล็ก ฉะนั้นถ้าไม่มีผู้กระทำกรรมก็ไม่มี อย่างแม่หนูสองคนนั่นถ้าเขาไม่ทำกรรมเขาก็ไม่ต้องรับผลของมัน ท่านพระครูอธิบายละเอียดชัดเจน หลวงพ่อพูดราวกับว่าคนเราเลือกที่จะทำกรรมได้อย่างนั้นแหละครับ ก็ทำไมจะเลือกไม่ได้เล่า จริงอยู่กรรมในอดีตเราเลือกไม่ได้เพราะมันผ่านพ้นไปแล้ว เราต้องชดใช้ไปตามหน้าที่ แต่กรรมในปัจจุบันเราเลือกได้ บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้จึงปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรมโดยไม่แก้ไขปรับปรุง อย่างเช่นคนขี้เหล้าเมายาก็ไปโทษว่าเพราะเป็นกรรมจึงเลิกไม่ได้ อันนี้เป็นข้อแก้ตัวเสียมากกว่า เพราะถ้าเขาตั้งใจที่จะเลิกจริงๆเขาก็เลิกได้ หรืออย่างคนที่เกิดมายากจนเพราะกรรมเก่าส่งผล เนื่องจากชาติก่อนๆเป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ไม่ทำบุญบริจาคทาน เมื่อทำเหตุไว้ไม่ดีก็ต้องรับผลไม่ดี ถ้าเขาคิดว่าเพราะกรรมจึงทำให้เกิดมายากจน แล้วเลยงอมืองอเท้าเกียจคร้านไม่ขวนขวายทำมาหากิน เขาก็ต้องจนอยู่อย่างนั้น แปลว่าเขาต้องฝืนดวงใช่ไหมครับ คือต้องขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพเป็นการสร้างกรรมใหม่ในทางที่ดี ที่เป็นกรรมเก่าก็ชดใช้ไปแล้วคือการเกิดมายากจนขัดสน อย่างนั้นใช่ไหมครับ ถูกแล้วแต่ถ้าเขาขยันหมั่นเพียรจนร่ำรวยขึ้นมาก็ยังตระหนี่เหนียวแน่นไม่ทำบุญบริจาคทาน ชาติต่อไปเขาก็จะต้องยากจนขัดสนอีก เงียบกันไปครู่หนึ่งพระบัวเหียวจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับแล้วเรื่องของคุณโยมสองคนนั่นมีทางจะแก้กรรมไหมครับ มีแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าเขามีความอดทนพอไหมมีความเพียรถึงขั้นหรือเปล่า วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการเจริญสติปัฏฐานสี่เช่นที่เธอปฏิบัติอยู่นั่นแหละ แต่ตอนนี้เขายังไม่สนใจเพราะยังไม่เห็นทุกข์ อีก8 ปีคนน้องจะแต่งงานแล้วก็จะเห็นทุกข์ ถึงตอนนั้นเขาจะนึกถึงฉันและมาให้ฉันช่วย คนพี่ก็เหมือนกัน แต่คนน้องเขาบอกจะมาปิดเทอมหน้าไม่ใช่หรือครับ พระบัวเหียวติง เขาตั้งใจอย่างนั้นจริง แต่เชื่อไหมว่าเขามาไม่ได้หรอก เพราะยังไม่ถึงเวลาของเขา ต้องรออีก8 ปีถึงมาได้ หลวงพ่อครับ คุณโยมคนน้องทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ ถึงอย่างไรพระใหม่ก็ยังไม่ไหวสงสัย เดี๋ยวนี้ท่านบอกตัวเองได้แล้วว่า คนน้องน่าสนใจกว่าคนพี่ ด้วยเหตุว่าเธอยังโสด หน้าตาของเธอสะสวยสดใส ไม่ช้าไม่นานจะต้องเปลี่ยนเป็นเศร้าสร้อยเพราะโศกสัน น่าสงสารแท้ มันพูดยาก ถ้าจะว่าไปแล้ว มันมาจากทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ กรรมเก่านั้นแก้ไขไม่ได้ คือแม่หนูวันวิไลกับผู้ชายคนนั้นเคยทำกรรมร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน อย่างไรเสียชาตินี้จะต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนกรรมใหม่ก็คือเรื่องโรคหึงกับเรื่องลูกเลี้ยง แม่หนูคนนี้เข้ามาแปลก ตรงที่อยากแต่งงานแต่ไม่อยากมีลูก เลยคิดจะเลี้ยงลูกเขาให้เหมือนลูกตัว แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเด็กคนนี้แกก็มีกรรมของแก คือแกอยากดีแต่ไม่ยอมฝืนใจตัวเอง อย่าลืมนะบัวเหียว การทำความดีต้องฝืนใจ ถ้าฝืนใจไม่ได้ก็ทำความดีไม่ได้ เพราะธรรมชาติของคนนั้นมักจะตามใจตัวเอง ซึ่งก็คือตามใจกิเลสตัณหา แล้วเธอคิดว่ากิเลสตัณหามันพาเราไปในทางดีหรือทางชั่ว ท่านถาม ทางชั่วครับ นั่นแหละ ถ้าใครฝืนใจตัวเองไม่ได้ก็เป็นคนดีไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเรื่องใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ไหนเธอบอกมาสิว่าตอนตี 4เธออยากนอนต่อหรืออยากลุกขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐาน อยากนอนต่อครับ แล้วนอนหรือเปล่า ไม่นอนครับ ผมฝืนใจลุกขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐาน เพราะผมอยากเป็นคนดีครับ การทำความดีต้องฝืนใจ พระใหม่ตอบฉะฉาน เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระบุญเหี่ยวก็ถามขึ้นอีกว่า หลวงพ่อครับ แล้วคุณโยมคนน้องทำกรรมอะไรไว้อีกครับ ปกติคนเราก็ทำกรรมอยู่ตลอดเวลานั่นแหละบัวเหียว สุดแล้วแต่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว นี่เรายังไม่พูดลึกเข้าไปถึงกรรมอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่ากรรมกลางๆ คือกรรมไม่ดีไม่ชั่วหรอกนะ เรื่องนั้นมันลึกซึ้ง เอาเป็นว่าขณะนี้เรารู้จักแต่กรรมดีกับกรรมชั่วก็พอ การทำกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้ามันแรง มันก็จะให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้ อย่างหนูวันวิไลเขาเป็นโรคหึงรุนแรงมาก ก็เลยทุกข์มาก ซึ่งข้อนี้เขาแก้ไขได้แต่ไม่ยอมแก้ไข จะโทษฝ่ายหญิงข้างเดียวก็ไม่ถูก เพราะผู้ชายที่มาแต่งงานกับเขานั้นเป็นคนชอบทำให้เมียหึง เห็นเมียหึงแล้วก็มีความสุข คือเป็นความสุขของผัวแต่เป็นความทุกข์ของเมีย แปลว่าถ้าคุณโยมเขาไม่หึงเขาก็ไม่มีความทุกข์ใช่ไหมครับ แน่นอน ถ้าผมเป็นเขาจ้างผมก็ไม่หึง เรื่องอะไรจะทำให้ตัวเองทุกข์ เธอไม่ได้เป็นเขาเธอก็พูดได้ ลองเธอไปเป็นเขาดูบ้างก็ต้องทำอย่างที่เขาทำ เชื่อไหมล่ะ เชื่อก็ได้ครับ ไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรนะ เชื่อดีกว่าไม่เชื่อครับเป็นลูกศิษย์ไม่เชื่ออาจารย์แล้วจะไปเชื่อใครที่ไหน ผมไม่อยากเป็นคนอกตัญญูหรอกครับหลวงพ่อ ดีคิดอย่างนั้นได้ก็ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องอะไร ท่านพระครูไม่เข้าใจ ก็ขอบคุณที่หลวงพ่อชมว่าผมดีนะสิครับ ฉันไปชมเธอตั้งแต่เมื่อไร เมื่อกี้นี้เอง แหมหลวงพ่อไม่น่าลืมง่ายอย่างนี้เลย ก็ที่หลวงพ่อพูดว่าดี คิดอย่างนั้นได้ก็ดีหลวงพ่อว่าดีน่ะไม่ใช่ผมหรอกหรือครับ คราวนี้ท่านพระครูถึงรู้ว่าตกหลุมพรางของพระบัวเหียวเข้าแล้ว ครั้นจะพูดโต้ตอบไปก็เกรงจะขายหน้าเพราะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ของท่านชักมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นทุกวันจนท่านตามไม่ทัน ทางที่ดีที่สุดคือนิ่งเสีย แต่หลวงพ่อครับ พระใหม่เพิ่งจะนึกได้ว่าเรื่องที่ตนกำลังพูดถึงอยู่นั้นไม่เกี่ยวกับกายเวทนาจิตธรรม ดังที่พระอุปัชฌาย์เคยสอน นี่เรากำลังเผลอสติหรือเปล่าครับ ที่พูดเรื่องของคนอื่นเพราะมันไม่เกี่ยวกับสติปัฏฐานข้อใดเลย ทำไมจะไม่เกี่ยวนี่แหละจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานละ เพราะถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรก็เท่ากับเรารู้ในขณะนั้นๆว่าจิตของเราปราศจากโมหะเธอรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาในขณะที่คุยหรือเปล่าล่ะ บางครั้งก็รู้แต่บางครั้งก็เผลอไปเหมือนกันครับ พระบัวเหียวตอบตามตรง แสดงว่าเธอยังฝึกสติไม่ถึงขั้น จะต้องใช้ความเพียรอีกมาก เรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ เพราะฉันกำลังจะบอกเธอว่า หนูวันวิไลนี่แหละจะมาเป็นกำลังสำคัญช่วยฉันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธองค์ฉันกับเขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ก็ต้องมาช่วยเหลือกันอีก พระใหม่ทำตาลุก พูดตะกุกตะกักว่า หมายความว่าหลวงพ่อกับ โยมวันวิไลเคยเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเข้าใจผิด ท่านพระครูรีบปฏิเสธด้วยรู้ว่าพระบัวเหี่ยวเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง เอาละเมื่ออยากรู้ก็จะบอกแต่เธอต้องไม่เอาไปพูดต่อนะ ใครเขาไม่เชื่อจะเป็นบาปเป็นกรรมกับเขาเปล่าๆ เรื่องนี้ฉันยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน เธอรับปากได้ไหมล่ะว่าจะไม่ไปเล่าต่อ ได้ครับ คนอยากรู้รับคำหนักแน่น ท่านพระครูหลับตาเพื่อลำดับเรื่องราว แล้วจึงเริ่มต้นเล่า ชาติที่แล้วฉันเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หนูวันวิไลเป็นทหารคนสนิทของฉัน ในชาตินั้นเขาชื่อนายจันสม แล้วหลวงพ่อชื่ออะไรครับ อ้าว ก็ชื่อเจริญนะสิ นี่เธอยังไม่รู้จักชื่อฉันหรอกหรือ ถึงคราวที่ต้องแก้เผ็ด ท่านพระครูก็ต้องทำไปตามหน้าที่ ผมหมายถึงชื่อของหลวงพ่อเมื่อชาติที่แล้วนะครับ พระใหม่อดคิดไม่ได้ว่า กรรมช่างให้ผลรวดเร็วเหลือเกิน หลวงพ่อท่านฉลาดหลักแหลมไปเสียทุกด้าน เราอยู่ใกล้ท่านยังรู้ตัวเองว่าฉลาดขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เศษธุลีของท่าน ดูสิ เมื่อกี้เราหลงลำพองขนองใจว่าเถียงชนะท่าน ยังไม่ทันถึง5 นาที กลับแพ้อย่างไม่เป็นท่า อันนี้บอกเธอไม่ได้จริงๆ ที่บอกไม่ได้เพราะมันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ฉันไปพิสูจน์มาแล้วที่หอสมุดแห่งชาติ มีชื่อฉันอยู่ด้วยในฐานะเป็นแม่ทัพก่อนกรุงแตก ถ้าอย่างนั้นนิมนต์เล่าต่อเถิดครับ ฉันกับนายจันสมเคยออกรบด้วยกันหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2310 ก่อนหน้ากรุงแตกเล็กน้อย กองทัพของฉันพ่ายแพ้แก่พม่า เพราะขาดขวัญและกำลังใจ ฉันบอกให้นายจันสมหนีเอาตัวรอด ครั้งแรกเขาจะไม่หนี ฉันก็ให้เหตุผลว่าถ้าไม่หนีก็ต้องตาย แต่ถ้าหนีอาจจะไปรวบรวมสมัครพรรคพวกมากู้ชาติบ้านเมืองได้ในภายหลัง เขาก็เลยหนีขึ้นไปทางนครสวรรค์ ต้องตกระกำลำบากมาก จึงรำพึงกับตัวเองว่า เกิดเป็นชายชาติทหารต้องทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้หญิง เขาเลยไปตายที่นครสวรรค์ แล้วก็ได้เกิดเป็นผู้หญิงสมใจ เนื่องจากเขากับฉันยังมีจิตผูกพันห่วงหากัน ก็ต้องได้มาพบกันอีก มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วหลวงพ่อหนีมาที่นี่หรือครับ ฉันเป็นถึงแม่ทัพ ถ้าหนีก็เสียชื่อหมดนะสิ อันที่จริงเรื่องฝีมือฉันสู้พม่าได้สบายมาก แต่เพราะขาดขวัญและกำลังใจทำให้ฉันไม่อยากรบอีกต่อไป ขณะเดียวกันพวกพม่าก็ใช้แผนสกปรกคือใช้กลศึกให้เพื่อนฉันซึ่งเป็นคนไทยฆ่าฉันตายในสนามรบ ฉันไม่ได้ตายเพราะรบแพ้ทว่าตายเพราะพม่าใช้กลศึกสังหาร แต่ฉันก็ตายอย่างมีสติ ขออโหสิกรรมกับคนที่ฉันฆ่า และอโหสิกรรมให้คนที่ฆ่าฉัน เพราะถือว่าเราต่างทำตามหน้าที่ไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายกันเป็นการส่วนตัว ก็เลยไม่บาปมาก ฉันไปชดใช้กรรมอยู่100 กว่าปีจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เธออย่าถามนะว่าไปใช้กรรมอยู่ที่ไหนอย่างไร มันเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้ง รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ฉันจึงไม่บอกเธอ แล้วคุณโยมเขาทราบไหมครับว่าเคยเกิดร่วมชาติมากับหลวงพ่อ ไม่ทราบแล้วเธอก็ไม่ต้องไปบอกเขาล่ะ ครับผมรับรองว่าไม่บอก แล้วเนื้อคู่ของคุณโยมเมื่อชาติที่แล้วเป็นอะไรครับ ก็เป็นเมียนายจันสมถูกผัวซ้อมเป็นประจำแกก็อาฆาตบอกชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้ชายจะได้แก้แค้น ก็มาตามล้างตามแค้นกันจนได้ อย่างกับเรื่องนวนิยายนะเธอนะ ครับ ผมว่านวนิยายก็คงจะมาจากเรื่องจริงนั่นแหละครับ ก็คงจะอย่างนั้น เธอเห็นหรือยังเราว่าชีวิตคนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ฉันถึงเบื่อหน่ายการเกิดไม่อยากเกิดอีกเลยแม้แต่ชาติเดียว การที่พระพุทธเจ้ามาบวชก็เพราะท่านเบื่อหน่ายการเกิดใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เมื่อพระองค์ตรัสรู้และได้ญาณสาม แต่ไหนเธอตอบมาก่อนว่าญาณสามมีอะไรบ้าง ญาณสามหรือวิชาสามหรือเตวิชาใช่ไหมครับ นั่นแหละจำได้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง ฉันเพิ่งสอนเธอไปเมื่อวานนี้เอง จำได้ครับ ญาณสามได้แก่ ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณและอสวัคยญาณครับ ดีมาก ลองแปลให้ฟังซิว่าแต่ละญาณมีความหมายอย่างไร แปลไม่ได้ครับ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ก็หลวงพ่อยังไม่ได้สอนแปลนี่ครับ อ้าว ก็เห็นไม่ถามฉันก็นึกว่ารู้ บางทีไม่รู้แต่ผมก็ไม่ถามครับ ก็ดีงั้นฉันก็จะไม่บอกเอาไว้เธอไปศึกษาเอาเอง โธ่บอกเถอะครับหลวงพ่อผมไหว้ละ แล้วทำไหว้ปลกปลก ไม่บอกแน่นอนฉันบอกว่าไม่บอกก็ไม่บอก ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าเมื่อบอกเธอแล้วเธอก็ต้องย้อนว่า ไหนหลวงพ่อจะไม่บอกไงล่ะครับแล้วบอกทำไม จริงไหม คนเป็นศิษย์เลยได้แต่ยิ้มแย่ๆเพราะตั้งใจไว้อย่างนั้นจริงๆเอาละ ทีนี้ก็มาต่อเรื่องที่พูดค้างเอาไว้ คือเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้และได้ญาณสาม ทรงเห็นทุกข์ของการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแจ่มแจ้งทั้งของพระองค์เองและของสรรพสัตว์ เมื่อทรงสอนก็ตรัสย้ำเสมอโดยทรงอุปมาอุปไมยว่า ในพื้นปฐพีนี้ไม่ว่าจะเอาเข็มแทงลงไปหน้าที่ใดก็ไม่พ้นหลุมศพของตถาคต หากเอากระดูกในแต่ละชาติมากองรวมกันก็จะสูงกว่าเขาพระสุเมรุ และน้ำตาที่ร้องไห้คร่ำครวญเพราะความทุกข์ความพลัดพราก ก็ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรมารวมกัน ตถาคตเบื่อหน่ายการเกิดเสียนัก ตถาคตจะไม่เกิดอีก พระองค์ตรัสเช่นนี้บ่อยครั้งเพื่อให้สรรพสัตว์ได้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ถึงกระนั้นก็ยังมีคนอีกมากที่ไม่เชื่อฟัง จึงต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่อย่างนี้มิรู้จักจบสิ้น แล้วหลวงพ่อจะเกิดอีกไหมครับ พระลูกวัดถาม ก็ต้องแล้วแต่เหตุปัจจัย ท่านสมภารตอบ เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดมีอะไรบ้างครับ มีสามอย่างคือกัมมังเขตตัง มีกรรมเป็นเนื้อนา วิญญาณังพีชังมีวิญญาณเป็นพืช และตัณหาสิเนหัง มีตัณหาเป็นยางเหนียวที่จะสามารถนำพืชไปเพาะให้งอกงาม ถ้าเหตุปัจจัยสามอย่างนี้มาประจวบกันเข้า การเกิดก็จะต้องมีขึ้น แล้วหลวงพ่อดับเหตุปัจจัยเหล่านี้หมดหรือยังครับ คนเป็นศิษย์พยายามที่จะอย่างรู้ภูมิธรรมของอาจารย์ เรื่องอย่างนี้จะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ฉะนั้นฉันจะไม่ตอบเธอ ถ้าเธออยากรู้ต้องปฏิบัติให้มากๆของอย่างนี้จะต้องรู้ด้วยตัวเอง บอกเล่ากันไม่ได้ อย่าลืมว่าคติกรรมฐานคือกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรมาก จำเอาไว้แล้วปฏิบัติให้ได้ตามนี้ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถามอีกเรื่องเดียว เรื่องเดียวจริงๆและผมเชื่อว่าหลวงพ่อต้องตอบได้ ไม่ต้องถามเอาละอยากรู้ก็จะบอกให้ ท่านรู้สึกขัดเขินได้รู้ว่าพระบัวเหียวจะถามเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่ท่านรู้แต่ผู้เดียวและยังไม่เคยบอกใคร พระบัวเหียวจะเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่รู้เรื่องนี้ ภรรยาของฉันเมื่อชาติที่แล้วก็จะมาร่วมสร้างกุศลที่วัดนี้ เขาจะมาสร้างหอระฆังให้ ตอนนี้เขาแต่งงานกับนายแพทย์ เขาสวยยังกับนางฟ้าแน่เธอสวยกว่าเมื่อชาติที่แล้วเสียอีก สวยเท่าอภัสราได้ไหมครับ พระบัวเหียวหมายถึงนางสาวไทยที่ชนะการประกวดนางงามจักรวาลเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว สวยกว่า สวยกว่าหลายเท่าเลยแหละ แล้วยังใจบุญใจกุศลอีกด้วย แล้วหลวงพ่อไม่เสียดายหรือครับที่คุณหมอเข้ามาแย่งไปเสียได้ คนเป็นศิษย์ยั่วเย้า เสียดงเสียดายอะไรกัน ก็มันคนละภพละชาติ ถ้าเสียดายฉันก็คงไม่มาบวชอย่างนี้ เอาละไม่ต้องถามอะไรอีก เราคุยกันมานานพอสมควรแล้ว เธอกลับไปปฏิบัติต่อที่กุฏิของเธอได้ มีอะไรสงสัยก็มาถาม อย่าลืม กินน้อยนอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรมาก จะได้ไม่ต้องเกิดอีก พระบัวเหียวกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วจึงลุกออกมา ความรู้สึกของพระใหม่ขณะเดินกลับกุฏินั้น เป็นสิ่งที่บรรยายไม่ถูก มันหดหู่ขัดข้อง และหวิวโหวงในอารมณ์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม้จะพยายามใช้สติกำหนดอิริยาบถอยู่ตลอดเวลา หากก็ไม่อาจสลัดความรู้สึกเช่นนั้นออกไปได้ จะว่าสงสารสองพี่น้องก็คงไม่ใช่ เพราะรู้แล้วว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ท่านจะต้องค้นให้พบว่า ความรู้สึกที่เป็นอยู่นี้ มันมีสาเหตุมาจากอะไร ถึงกุฏิท่านจัดการส่งน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้าน รู้สึกสดชื่นขึ้น หากความหวิวโหวงในอารมณ์ก็ยังไม่เหือดหาย ท่านเริ่มต้นเดินจงกรมตั้งแต่ระยะที่1ไล่ไปจนถึงระยะที่6ซึ่งกินเวลาประมาณ2 ชั่วโมง จากนั้นจึงกำหนดนั่ง เมื่อจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิดีแล้ว จึงใช้ปัญญาพิจารณาหาสาเหตุความอึดอัดขัดข้องในหัวใจ ก็ได้ความว่า คำพูดของท่านพระครูที่ว่าท่านไม่มีเนื้อคู่ ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆนี้ขึ้น สัญชาตญาณของมนุษย์ปุถุชนย่อมต้องการมีความรัก มีคู่ครอง และชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น มีทายาทไว้สืบสกุล เมื่อรู้ว่าดวงชะตาของท่านไม่อาจมีในสิ่งเหล่านี้ จึงเกิดความรู้สึกเก็บกดอยู่ภายใต้จิตสำนึก จนกลายเป็นความหงุดหงิดงุ่นง่านอยู่ในจิตใจ เออหนอ ขนาดท่านเป็นชายอกสามศอก ทั้งยังดำรงเพศเป็นบรรพชิต เจ้าความรู้สึกนี้มันยังทำร้ายท่านได้ถึงเพียงนี้ แล้วพวกผู้หญิงซึ่งเป็นเพศอ่อนแอนั้นเล่า หากหล่อนรู้ว่าตัวเองไร้เนื้อคู่ จะต้องอยู่เดียวเปลี่ยวดายไปจนตลอดชีวิต หล่อนจะทุกข์ทรมานสักเพียงใดเล่าหนอ